ตอนนี้การท่องเที่ยวคึกคักเดี๋ยวลบมาเลยค่ะสุราษฎร์ธานีค่ะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่ก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะคะโดยบริษัท Mindset ดีจำกัดนะคะก็ได้รวมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะได้มีการจัดงาน Beach Box Festival มนต์เสน่ห์เทศกาลอาหารปักใต้ค่ะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการค่ะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะเขามีการจัดงาน Beach Box Festival มนต์เสน่ห์เทศกาลอาหารปักใต้ค่ะในระหว่างวันที่6ถึง8ที่ผ่านมานี่เองนะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งค่ะโดยมีนางสาวนันทวรรณสิริโภคภัทรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีก็ไปเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยประธานสภาอุตสาหกรรมค่ะประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยมาเข้ารวมกันโดยนายภาคินตั้งสกุลภาคินค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Mindset ดีจำกัดก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้ค่ะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่นะคะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวนะได้มาสัมผัสถึงอาหารค่ะโดยใช้อาหารนี้แหละค่ะเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่กันเดี๋ยวเราฟังเสียงกันแล้วค่ะ
สุราษฎร์เนี่ยคนรู้จักแต่เรื่องเกาะแก่งกันเยอะ แล้วก็ทะเลชายหาดอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าสุราษฎร์เนี่ยมีของดีทั้งอาหารทะเลก็อร่อย แล้วก็ผลไม้ก็ดีขึ้นชื่อทุกอันเลย แล้วก็อาหารท้องถิ่นก็ดี แล้วก็วัตถุประสงค์การจัดงานเนี้ยเอาตรงๆนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผู้ประกอบการและ ใช้อาหารเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวให้คนที่อยู่นอกพื้นที่ เข้ามาใช้บริการในจังหวัดสุราษฎร์และเพิ่มรายได้เม็ดเงินให้กับทั้งโรงแรมทั้ง ที่พักแล้วก็ผู้ประกอบการเองด้วย เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าสร้างเศรษฐกิจทั้งรายได้แล้วก็การท่องเที่ยวเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ด้านนางสาวนันทวันศิริโภคภัทรครับแกก็บอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งเทศกาลอาหารก็ได้รับความนิยมสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ให้มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมากขึ้นกับกวางเสียงทันพอเลยครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้มีกิจกรรมดีๆเรียกว่า Beach Box Festival 6-8 มกราคม 2566 ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะมาช็อปมาชิมกันได้ที่นี่เรียกว่าเป็นการคัดสรรอาหารร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ท่านได้ชิมกันนะคะและนอกจากนั้นก็มีเรียกว่าศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงนะคะได้มาท่านได้มาสัมผัสมาดูกันมาชมกันได้นะคะ